AKA.2FUNNYkiller
ตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้า เริ่มต้นวันใหม่แถวรวมตั้งแต่ตีห้าจะโดนแดกยังไงกูไม่สนกูสนแม่งแค่ว่าวันนี้กูต้องพัฒนาตัวเองยังไงบ้างอ๋อชีวิตแม่งต้องลุยในแต่ละวันกูแม่งโคตรเหนื่อยกูเคยคิดจะยอมแพ้และลาออกแต่โชคยังดีที่กูยังมีผองเพื่อนที่คอยเตือนสติกูและคอยให้กำลังใจกูคอยดุคอยด่ากูคอยรักกูเป็นกลุ่มเพื่อนที่กูไว้ใจได้เพื่อนเอ๋ยกูเชื่อมั่นว่ากูทำได้และกูก็เชื่อเหลือเกินไอ้สัตว์เอ๋ยว่าพวกมึงทำได้ในอุปสรรคที่จะเจอหลังจากนี้มันไม่ง่ายกูขอแค่มึงมากับกูแล้วเราจะไปถึงฝั่งฝันให้ได้เราเป็นเพื่อนกันกอดคอพุ่งหลังด้วยกันมานานมากแล้วแล้วหลังจากนี้กูจะเจออะไรกูคนหนึ่งที่ไม่สนใจแล้วกูจะพุ่งชนแม่งทุกอุปสรรคที่ขวางหน้ากูมึงจะไปกับกูไหมล่ะถ้ามึงจะไปกับกูก็เดินมาพร้อมกับกูแล้วหลังจากนี้พวกเราจะสู้เพื่อยศที่ใฝ่ฝันของมึงกับกู
เช้าแล้ว
มึงจะพอแค่นี้เหรอ
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะ
มึงจะทิ้งไว้แค่นี้เหรอ
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอ่ะ
ไม่ลุยต่อไปด้วยกันเหรอพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเว้ยมาลุยด้วยกันสิเว้ยอ้อเพราะคำว่าลำบากทุกคนแม่งต้องเจออยู่ที่ว่าทุกคนจะเจอความลำบากในระดับไหนเท่านั้นเองแต่ช่างแม่งมันดิกูไม่สนแม่งหาเหวอะไรทั้งนั้นเพราะกูจะพุ่งชนแม่งให้หมดมีมึงมีกูลุยไปด้วยกันแต่กูเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังถ้ามึงจะไปมึงก็ไปกับกูถ้ามึงจะลุยมึงก็ลุยกับกูถ้ามึงจะพุ่งหลังก็พุ่งหลังไปกับกูถ้ามึงจะดันพื้นก็ดันพื้นไปพร้อมกับกูมันมีแค่มึงกับกูที่จะต้องสำเร็จไปด้วยกันความสำเร็จที่พวกเราตามหาไม่นานพวกเราแม่งก็ต้องเจอมันเวลาที่เหลือมันไม่นานแค่2 ทุ่มมันนานกว่าเท่านั้นผ่านพ้นคืนนี้ไปพรุ่งนี้แม่งก็เช้าแล้วพรุ่งนี้แม่งก็มีแสงอาทิตย์มาให้มึงได้สัมผัสแล้วพรุ่งนี้วันใหม่มันก็ได้เริ่มขึ้นแล้วพรุ่งนี้แสงอาทิตย์ก็ส่องหน้าพวกเราแล้วขอแค่มึงไปกับกูแค่นั้นก็พอแล้วตรงนี้ยังมีพวกเราพรุ่งนี้แม่งก็ยังมีพวกเราเพื่อนเอ๋ยกูเชื่อเหลือเกินยศถาประดับบ่าที่เราจะไปเอามันมึงกับกูแค่กัดฟันทนและเราจะชนแม่งไปด้วย
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว
มึงจะพอแค่นี้เหรอ
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะ
มึงจะทิ้งไว้แค่นี้เหรอ
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอ่ะ
ไม่ลุยต่อไปด้วยกันเหรอพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเว้ยมาลุยด้วยกันสิเว้ยเพื่อนเอ๋ยเราเดินทางมาถึงจุดที่ไม่มีทางถอยได้แล้วถ้ามึงไม่ไหวมึงก็ออกไปแค่นั้นเองแต่กูคนนึงยังไหวและกูจะไปต่อแบบไม่กลัวเกรงอุปสรรคที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นยังไงแล้วไม่ว่ามันจะเป็นยังไงเพื่อนกูเชื่อเหลือเกินเพื่อนว่าหากพวกเราพยายามไปด้วยกันเราจะได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นกอดคอกันไปด้วยกันนะเพื่อนความสำเร็จมันอยู่ไม่ห่างไกลจากเราเองเพื่อนมึงลุยดิมึงสู้ดิกูจะสู้ไปกับมึงเองอย่าไปกลัวเกรงว่าอุปสรรคที่จะเจอจะเป็นยังไงกูไม่กลัวแม่งหรอกไม่ว่าจะคุยอะไรกูไม่สนแม่งเหี้ยอะไรทั้งนั้นเพราะนี่คือสิ่งที่กูพยายามเพราะรางวัลที่ได้มาคือยศถาที่ประดับบนบ่า อ๋อ มึงฟังกูนะเพื่อน ต่อจากนี้ไม่ว่ามึงจะเจอเหี้ยอะไรก็ตาม สู้ไปด้วยกันเพื่อน ลุย